จนเป็นที่มาของการโดนมาตรา 112 นะครับการสร้างข่าวลือลักษณะดังกล่าวก็ส่งผลทำให้คนพวกนี้นะฮะก็ปรากฏว่าถูกดำเนินคดีตามกฎหมายหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประวินไม่ว่าจะเป็นแอนดรูไม่ว่าจะเป็นสมศักดิ์เจียมธีระสกุล นะครับอย่างไรก็ตามการแถลงข่าวของการแถลงการของสำนักพระราชวังเนี่ยก็คงชัดเจนฮะซึ่งพระองค์ก็รักษาตัวนะครับอาการก็น่าจะดีขึ้นละนะฮะก็รอดูการแถลงการครั้งต่อไปแล้วกันสิ่งนี้ผมมาเล่าให้ฟังเรื่องของข่าวลือฮะที่เกิดขึ้นจากคนเหล่านี้บางส่วนถูกบางส่วนไม่ถูกไปขยายความในสิ่งที่ผิด นะฮะ เราคนไทยที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ควรจะได้รับข้อเท็จจริงโดยมีหลักที่เรียกว่าพึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริงเกิดข่าวลือขึ้นต่อมาก็มีการแถลงการอย่างเป็นทางการของสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา
ในเชิงปรากฏการณ์ฮะ
นะครับ ได้ทรงพระประชวร เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 18:20 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นะครับทรงทำการฝึกสุนัขทรงเลี้ยง เพื่อที่จะเข้าทำการแข่งขันสุนัขนะครับใช้งานตามมาตรฐานสากล ในรายการ Thailand Working Dog นะครับ Championship by Royal Thai Army 2022 นะครับระหว่างวันที่ 10 ถึง 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 นะครับณสนามฝึก กองพันสุนัขทหารอำเภอปากช่องจังหวัด นครราชสีมา ในระหว่างที่ทรงทำการฝึกทรงมีพระอาการประชวรจนหมดสติ ด้วยพระอาการทางพระทัย นะครับคณะแพทย์ประจำพระองค์จึงได้เชิญเสด็จพระราชดำเนินไปปฐมพยาบาลณ โรงพยาบาลปากช่องนานานะครับพระอาการประชวรคงที่ในระดับหนึ่งจากนั้นได้เชิญ เสด็จ นะฮะประทับเฮลิคอปเตอร์ พระที่นั่งเข้ารับการรักษาพระองค์ณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กาชาดไทยเพื่อถวายการตรวจพระวรกายอย่างละเอียด และประทับรักษาพระองค์ต่อไป จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวังวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับข่าวลือฮะที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ภา เริ่มต้นที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรนะครับผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงพระประชวร เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 18:20 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ทรงทำการฝึกสุนัขทรงเลี้ยงที่จะเข้าแข่งขันสุนัขใช้งานตามมาตรฐานสากล ในรายการ Thailand Working Dog Championship by Royal Thai Army 2022 ระหว่างวันที่ 10 ถึง 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ณ สนามฝึกกองพันสุนัขทหาร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ในระหว่างที่ทรงทำการฝึก ทรงมีพระอาการประชวรหมดพระสติ ด้วยพระอาการทางพระหทัย คณะแพทย์ประจำพระองค์จึงได้เชิญเสด็จไปปฐมพยาบาลณโรงพยาบาลปากช่องนานา พระอาการประชวรคงที่ในระดับหนึ่ง จากนั้นได้เชิญเสด็จประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเข้ารับการรักษาพระองค์ณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เพื่อถวายการตรวจพระวรกายอย่างละเอียด และประทับรักษาพระองค์ต่อไป จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565
ในเชิงปรากฏการณ์ก็มีการแถลงการออกมาจากสำนักพระราชวังก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น แอนดรูว์แม็กเกเกอร์นะฮะอดีตผู้สื่อข่าวรอยเตอร์นะฮะซึ่งถูกปลดออกจากรอยเตอร์เนี่ย ก็ปรากฏว่าได้มีการโพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมา ต่อมาสมศักดิ์ GMT วรสกุลนะซึ่งเป็น ผู้ต้องหาตามมาตรา 12 หลบหนีไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศสแอนดรูว์ก็เป็นผู้ต้องหา 12 เหมือนกัน นะฮะ ก็ปรากฏว่าได้โพสต์ข้อความนะฮะบอกว่า พระองค์ภาหมดสตินะฮะถูกนำส่งยังโรงพยาบาลนะครับต่อมาปวิน นะฮะซึ่งเป็นแก๊งล้มเจ้าไว้แหละนะฮะโดนมาตรา 12 หลายคดีโดนพรบคอมพิวเตอร์หลายคดีก็โพสต์ข้อความประมาณ นะครับ ปล่อยข่าวลือนะฮะเรื่องของการสวรรคตของพระองค์ภาทำให้ประชาชนคนไทยแตกตื่นกันเป็นจำนวนมากตกลงมันเป็นอย่างไรกันแน่ ในเชิงงานสังเคราะห์ในระยะแรกๆก็มีทั้ง ผู้เชื่อไม่เชื่อนะโดยส่วนใหญ่ก็เป็นข่าวลือที่เกิดขึ้นมาจากแก๊งเนี่ยนะคนก็จะไม่เชื่อเท่าไหร่ นะครับผมได้มีการตรวจสอบตั้งแต่ต้น นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมาว่าจริงหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาแก๊งเนี่ยชอบปล่อยข่าว นะครับจริงๆก็เหตุการณ์เกิดตั้งแต่วันที่16นะครับเดือนธันวาคม 18:20 น.บางคนบอก เขาบอกว่าปล่อยข่าวว่าเอาสุนัขไปจูงเล่งไม่ใช่ฮะพระองค์กำลังเอาสุนัข นะฮะ ไปทำการฝึก นะฮะเพื่อที่จะเข้าทำการแข่งขัน Thailand Working Dog Championship by Royal Thai Army 2022 ไม่ใช่จูงสุนัขไปเดินเล่นนะไปฝึก นะฮะ แล้วก็มีพระอาการทางพระทัยนะคือใจเนี่ยหัวใจเนี่ยนะฮะก็เลยนำส่งยังโรงพยาบาล นะฮะมีอาการหมดสติ นะฮะแล้วก็ส่งยังโรงพยาบาล แล้วก็ต่อมาก็ย้ายนะฮะทางเฮลิคอปเตอร์ รักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็พระราชินีเสด็จพระดำเนินไป เยี่ยม พระอาการก็เริ่มดีขึ้น นะฮะเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมาโดยตลอดแหละนะฮะสังเกตไหมฮะกลุ่มที่ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย นะฮะของประเทศไทยของกลุ่มนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง นะครับไม่ว่าจะเป็นคนมีอายุในราชวงศ์เนี่ยนะครับ พอเกิดเหตุอะไรขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยก็จะพยายามสร้างข่าวลือปั่นข่าวลือเยาะเย้ยโจมตีใส่ร้ายป้ายสี จนเป็นที่มาของการโดนมาตรา 112 นะครับการสร้างข่าวลือลักษณะดังกล่าว ก็ส่งผลทำให้คนพวกนี้นะฮะ ก็ปรากฏว่าถูกดำเนินคดีตามกฎหมายหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประวินไม่ว่าจะเป็นแอนดรูไม่ว่าจะเป็นสมศักดิ์เจียมธีระสกุล นะครับอย่างไรก็ตามการแถลงข่าวของการแถลงการของสำนักพระราชวังเนี่ยก็คงชัดเจนฮะซึ่งพระองค์ก็รักษาตัวนะครับอาการก็น่าจะดีขึ้นละนะฮะก็รอดูการแถลงการครั้งต่อไปแล้วกันสิ่งนี้ผมมาเล่าให้ฟังเรื่องของข่าวลือฮะที่เกิดขึ้นจากคนเหล่านี้บางส่วนถูกบางส่วนไม่ถูกไปขยายความในสิ่งที่ผิด นะฮะ เราคนไทยที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ควรจะได้รับข้อเท็จจริงโดยมีหลักที่เรียกว่าพึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ขอฝันใฝ่ ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภวาภวังคิด กังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง ไม้พดุง ยุติทัน อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลก มนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย